โห เฮ้ยมันอันนี้มัน เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็น mod ที่มีชื่อว่า Fruit Ninja นะฮะซึ่งเจ้าเกม Fruit Ninja เนี่ยแต่ก่อนมันดังมากๆเลยนะสมัยที่มี iPad ใหม่ๆใช่ไหมฮะเป็นเกมที่แบบฟันชุ่งชิงชุ่งชิงใส่ผลไม้อ่ะเอ้ยตอนนั้นพี่ชอบมากเลยฮะอย่างมันเลยในที่สุดเกมนี้ก็มาให้ boyfriend ได้เล่นกันแล้วนะฮะคราวนี้ boyfriend จะมาทำการถือดาบคาตานะนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า mod นี้จะมันแค่ไหนนะมาเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยนะครับ เอ้ยชอบอะเวลากดเข้าเมนูกดเข้าอะไรพวกนี้เป็นเสียงแบบฟันดาบนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ week สุดท้ายกันเลยนะฮะเราอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า Dojo Week Dojo เนี่ยมันแปลว่าแบบพวกสำนักอะไรพวกนี้นะแล้วก็อยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Fruit Ninja Funkin' มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไประดับ มี Hard กับ Master เฮ้ย อ่ะระดับ Master แน่เลยมาไปดูกัน
3, 2, 1, go!
เอ้ยมาแล้วเฮ้ยท่าอย่างเท่เป็นท่าปล่อยไม้ไงแต่ว่ามาถือดาบคาตานะแทนนะ boyfriend ของเรา โอ้ เฮ้ย เอ้ยฟันใหญ่เลยว่ะ เอ้ยกดสนุกดีนะเนี่ยเป็นเพลง เออ เฮ้ยอย่างมัน เออมา โอ้โห เย่ เฮ้ยชอบนะใช้ได้เลย โอ้โห พอเล่นแล้วแบบแอบคิดถึงอดีตเลย แต่ก่อนชอบมากเลยเกมนี้ว่างๆก็นั่งฟันผลไม้ไป เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง เออมา ถือว่าวางลูกศรมากดได้สนุกดีนะฮะลองไปเล่นกันดูนะมันดี เออ เย้ เฮ้ยยังชอบ มันมากเลยนะอันนี้เรามาจบกันใน Story Mode ของเขากันแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ Free Play กันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวดูอันสุดท้ายสิ Fruity คือเมื่อกี้เราเล่น Fruity ไปใช่ไหมมางั้นเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเพลงโบนัสของเขานะฮะที่มีชื่อว่า Bombastic นะครับ Bombastic เขาจะคิดเฮมาไปดูกัน
3, 2, 1, go!
โอ้ โอ้โหมีลูกศรหลอก <laughs> ไม่รู้อ่ะลูกศรดำคือลูกศรหลอกนะห้ามกดนะ มาเอาใหม่ มา เหมือนในเกม Fruit Ninja ไงห้าม ฟันผลไม้ระเบิด ลูกศรเร็วเกิน โอ้พลาดทีเดียวตายเลย <laughs> โหใช้ได้นะเนี่ย
3, 2, 1,
เอามา สมาธินะครับเพลงนี้ บางจุดอาจจะยอมพลาดนะฮะกลัวตาย <laughs> โห เฮ้ยมันอันนี้มัน เสียวกดโดนมากเลย แล้วฉากหลังกระแทกอย่างแรง ระวังมึนหัวกันด้วยนะครับ โอ้ยไม่กล้ากด เกือบ เอามา มันมากเลยนะเพลงนี้ แต่ต้องสมาธิดีๆนะฮะ ลูกศรหลอกก็เยอะลูกศรเร็วด้วย ชอบช่วงนี้มากเลย ไอช่วง Frenzy Combo <laughs> ยอมพลาดนะไม่กล้ากดจริงๆ แต่เพลงมันมากเลยนะเพลงนี้ เย้ จัดไป โอ้เสียว โอ้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่โหดมากๆนะ แล้วแบบไม่กล้ากดตรงจุดที่มันมีลูกศรสีดำแดงอ่ะคือระยะการกดพลาดของมันค่อนข้างกว้างมากๆก็เลยตอนหลังๆเลยไม่กล้ากดดีกว่านะเอาเป็นว่าเหมือนเป็นเพลงที่อีกเพลงหนึ่งที่โหดมากๆแล้วก็ยอมพลาดดีกว่านะดีกว่ากดทีเดียวตายนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับเพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ